ทำจมูกให้เป็นธรรมชาติจะต้องไม่ค่อยโด่งจริงไหม ไม่จริงอะ โด่งได้แต่แค่จะต้องไม่ให้โดดหลายคนน่ะมักจะเข้าใจว่าจมูกธรรมชาติจะต้องไม่ค่อยโด่งหรือถ้าโด่งก็มักจะไม่ค่อยธรรมชาติ ซึ่งไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป ถ้าเจอคุณหมอที่ใช่ที่ตั้งใจออกแบบตั้งใจเหลาดีๆ มันสามารถทำให้โด่งและก็ยังคงความเป็นธรรมชาติได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าออกแบบมาไม่เหมาะสมเหลาไม่พอดี จมูกอาจจะไม่เป็นธรรมชาติและก็ไม่โด่งก็เจอเยอะถมไป หมอได้รับแก้เคสลักษณะอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยเยอะเลยแหละ ตัวอย่างเคสมาดูกันนะ อันนี้เคสคุณเกดนะ มาแก้จมูกเพราะว่ารู้สึกว่าจมูกมันไม่เป็นธรรมชาติ มองมาปุ๊บรู้สึกเห็นเป็นแท่งเป็นลำชัดเจน แถมมาด้วยจมูกเบี้ยวเอียง ถ้าดูด้านข้างจะเห็นว่าไม่โด่ง ความโด่งของจมูกนี่มาเริ่มใต้ตาเลยและขาดความสูงของสันทั้งแนว แต่มองหน้าตรงเห็นเป็นลำปลายไม่มีด้วยนะ ปลายตัดเลยนะ เข้าไปแก้เนี่ย เข้าไปเหลาใหม่ ปรับแนวแกนให้ตรงขึ้น เหลาให้ล็อกปรับแนวให้ตรง แล้วก็ปรับทรงให้ดีขึ้น ให้มีความโด่งแต่ยัง smooth เข้ากันกับหน้า พอแก้มาเนี่ย ความเป็นแท่งเป็นลำเป็นแกนหายไปแล้ว ดู smooth เข้ากับหน้าเขาเองแล้ว ถ้าดูในมุมข้างมุมเฉียงก็จะเห็นว่าจมูกโด่งขึ้นชัดเจน นี่คือตัวอย่างว่าจมูกสามารถทำให้เป็นธรรมชาติขึ้นและโด่งขึ้นได้ ถ้าออกแบบดีๆ แล้วก็เหลาดีๆ ถ้าทำได้แบบนี้ผ่านไปกี่ปีจมูกก็จะยังเป็นธรรมชาติอยู่ทรงคงรูป เป็นความโด่งที่ไม่โดด เป็นความโด่งที่รับกันกับหน้า เพราะจมูกที่ใช่จะให้มากกว่าแค่ความสวยนะคะ